O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสอพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดรอำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
ปิดเทอมนี้แม่ให้มาอยู่กับป้าที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งสัปดาห์ หนูชื่อดาว เป็นสาวสวยที่เต็มวัย คิคิ ไผไผกะชมว่าละสวย ทายมาสิคนใด นี่ไง หนูดาวคนสวย แล้วนี่แก้วลูกป้า
จะพาดาวไปเที่ยวเขื่อนกระเสียวจ้ะแม่
ดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้า ที่นี่เขื่อนกระเสียวนะดาว
ปกติมีคนไปเที่ยวเยอะด้วยแหละ
คือสวยคักแท้ล่ะ
ดาว เคยเห็นเขื่อนใหญ่ขนาดนี้ไหม
บ่เคยเลยจ้ะ ที่อีสานก็มีเขื่อนเดะ แต่บ่ใหญ่เท่ากับที่นี่ ที่นี่น่าสิมีปลาเยอะ
ใช่ ที่นี่เขาชอบมาดูปลากันอะเดี๋ยวตอนเย็นเรากลับบ้านไปทำอาหารกัน แก้วจะพาทำยำผักกูดอะ
ผักกูดคืออิหยัง
ผักกูดเป็นผักพื้นบ้านของด่านช้างน่ะ มันชอบขึ้นตามป่า ที่นี่นิยมเอามาทำยำหรือแกงก็ได้นะ ผักกูดของเราอ่ะ สดกรอบหอมอร่อยสุดๆไปเลย
ใช่ใช่พ่อแม่เราก็ชอบทำให้กินอยู่บ่อยๆน่ะ
บ้านเราก็กินบ่อยนะ อร่อยมากเลย
เบิ่งแล้วน่าลองแท้
ดาวเดี๋ยวแก้วสอนทำยำผักกูดนะ พ่อไปเก็บมาให้กำใหญ่มากเลย เราจะหั่นและลวกนะ
จ้า
น็อกน้ำแข็งด้วยนะ ผักจะได้กรอบๆ ต่อไปเราจะมาลวกหมูกัน ต่อไปเราจะมาลวกกุ้งแล้วก็หมูสับนะ แล้วเราก็จะมาเจียวหอมกัน
มาฉันจะเจียวไข่ให้เอง
แฮ่เจียวหอม
นั่นแหละ
มุกอะไรเนี่ย โอ้ยเทดีๆหน่อยสิ
เอา
หุยหอมมากเลย
ดูด้วย ใครท
มาพ่อสิตำบักหุ่งให้กิน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำน้ำยำกัน
โอ้น่าอร่อยใช่ไหมล่ะ
มาก ๆ เลยแหละ
เป็นแต่แซ่บคากหลาย
มามามา มากินยำผักกูดฝีมือเรา
นี่ตำบักหุ่งฝีมือเฮาอืมแซ่บอีหลี
ไหนลองสิ
แซ่บบ่
แซ่บ
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปไวมาก และความสุขและความทรงจำดีๆ ที่ได้ทำกับแก้วและเพื่อนใหม่ ฉันจะเก็บไว้ในใจและจะคิดฮอดพวกเธอเสมอเด้อ เอาไว้เจอกันอีกครั้งในปิดเทอมหน้า ฉันจะเอาปลาร้ามาฝากด้วยเด้อบ๊ายบายจ้า ด่านช้าง
C compliance. Compliance.